เอาลงครบทีมเลยเยี่ยวอ่างผมครับอ่างผมครับอ่างผมครับ ไปใส่โอ้เตะดาบแล้วเออเออสาออกแล้ว เออเออ เออ เออ นั่นนั่นนั่นอัน ยังไม่จบครับยังไม่จบเออมวยคู่เอกยังมีต่อครับเออ เออเออ ฮึบ เอาเอาอ้วนเอาอ้วนเอาอ้วนเออชักกะเยอะชักกะเยอะเอาเฮ้ยเอา ขาเงากับขาเหียนเออ
ตัวอ้วนกับตัวยาวครับผม ขายาวใครจะแรงดีกว่ากัน
อ้วนอ้วนขาหลังพุ่นน่ะพุ่นน่ะอ้วนเอ้ยหลบเด้ออ้วนอ้วนอ้วน <laughs> อ้วนอ้วน <laughs> โอ้ยโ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 ยขาเออขาง่าเขาละบัดนี้เออเอา เออ ขาง่าเขาละบัดนี้เอาเอา เอาเอ้ยนั่นนั่นนั่น นั่นนี่การคู่อีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำมัดแล้วกำมัดแล้ว อะโจอะโจอะโจเฮ้ยยะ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  อะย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 ะเอ้ยเอาเอาแล้ว เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ยดาวว่าใส่ละใส่ละมองสิให้จับเลิบ คือบ่มีว่ามองสิให้จับ
สองเชือกเอา ช่องเดียวกันหมดเลย รวมกัน ใจกัน นานไปช่องช่องตะเริงก็อยู่นานเดือดร้อนดาวแน่
มาละมั่งกูเลยสิคุมมาแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเมื่อไหร่ละ
ดูมวยกู้เอกนะแม่กับลูกแม่กับลูก <laughs> แม่หางดีกับน้องมิ่งนะคะ มวยคู่เอก ให้ ให้ พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะหน่อยกับบ่คอยเอ้ยพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ อืมอืมจังไรก็สิใจหายเลยนี่จังไรก็สิใจหายเลยนี่ คักเลยแม่หางดี พ่อกับแม่เพิ่นร้องเพลง ฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะ หยอกลูกดีคัก พูดอะ เบิ่ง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 
สำคัญน่ะลูกทีมแม่แพ้น่ะไปซ้ำเติมมันหาทีมไปนะ
เบิ่งมิ่งเด้อค่ะมิ่ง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  น้องมิ่งน้องมิ่ง
มันไม่ให้กำลังใจ
พุ่นเพิ่นหันหลังใส่แม่แป้งโอ้ยอ้วนได้อ้วน ยกอ้อยบังกล่องแม่พูดอะหาวคักครับน้องมิ่งครับ
ตายตายตายท่านที่
เออ
พุ่นพุ่น
อันนี้แม่ไปต้องคุณ
พุ่น
ท่านที่แพ้
นะ
กะยังวะ
กำลังใจลูกพี่เนี่ยว่าแม่จะซ้ำเติมเลยบาดทีนี้ก็
ยกขาหลังใส่แม่แป้งแม่พูดอะ เก่งคักหน่อยๆแม่ อ่า
ตายเลยมึงเลยเจ้าเลือกลูกทีมผิด
พูดอะเออ เมื่อเช้าหยอกกันกับแม่หางดีนะคะจนแม่หางดีหลุดถอดโซ่ให้แม่ให้ได้บู พุ่นพุ่นพุ่นเพิ่นสิส้นกันกับแม่แป้ง เก่งแต่น้อมิ่งน้อยเอ้ยแหนมตุ่มเอ้ยแหนมตุ่มพูดอะพูดอะ
สู้สู้สู้จบก่อนจะกิน
เอาเอา ให้ตาเรินอาบน้ำก่อนค่อยกินเขา ช่วยกันปิด
ว่า
อ้อยปิดกล้วยก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยดูกัน
เพิ่นเตรียมเพิ่นเตรียมอุปกรณ์ของเพิ่นแล้วนะคะเตรียมตัวแล้วนะคะเตรียมตัวแล้วคุณ
ว่ามันจะเป็นยังไง
เตรียมอ่างไว้ถ้าอาบน้ำแล้วเตรียมสบู่ชมพูมาพร้อมเด้อ
ห้านะบักข้าวนะอุ้ยไป
เออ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 
ดูดาวอยากลงอ่างแล้วดูดาวดาวประท้วงแล้ว
อะ เห็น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 อ่างแล้วอยากเล่นแล้วเออเออเออ อ่างผมอ่างผมว่าสั่นแม่ไฟหนีไกลๆแม่ไฟหนีไป โอ้มื้อนี้มิ่งห่าวคักเลย
มา
ว่าดะว่าดะไล่แม่ไฟแม่
ไปบ่ได้แล้ว
โอ้พ่อเจ๊กเจ้าได้หยังมาหยัดหู <laughs> โอ้ย ปาด หัวฟ้าจุกอย่างดีนะคะนี่แกนข้าวโพดปัดโทโปเกกหัวคิดดีเตะเอาแกนข้าวโพดมาอัดหูไว้นะ <laughs> อ้วนอ้วนว่าจังไดอ้วนอ้วนอ้วนเฮ้ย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 โย่เฮ้ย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 โย่ เฮ้ยโยโยโย่ผมจะได้เล่นน้ำแล้วครับ โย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 ผมจะได้เล่นน้ำแล้วครับโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  โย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  อ่ะดีใจกันดีใจดีใจโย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  สาวปีกับพี่เดือนก็ทักทายกัน เรื่อยๆนะคะ อ่ะโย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 ฮัดฮัดฮัดเฮ้ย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 เอาเฮ้ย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 
มันเห็นพญาจับอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจดีใจเฮ้ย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  ตอนนี้พ่อเจ๊กเตรียมน้ำแล้วนะคะเตรียมน้ำให้หัวหน้าแล้ว <laughs> มันอยู่ทีมเดียวกันเอาลงให้เบิดเลยเด้อเฮาเอาของของขอลงอ่างให้หมดเลยเด้อ เอาลงครบทีมเลยเยี่ยวอ่างผมครับอ่างผมครับอ่างผมครับ
นอนเตรียมดุนเลยเนาะ
อ่างผมได้ครับนี่อ่างผมได้ครับนี่ผู้ใดสิมาลงบ่ได้เด้ครับ เฮ้ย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  เฮ้ยฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะแกล้งก็ใส่ <laughs> นุ่งแพ้แล้วนุ่งแพ้แล้วพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ทันได้ได้พอเครื่องเลยน่ะ โอ้ยเราฝ่าวแห้ง มื้อนี้เราพร้อมแล้วค่ะพร้อมมากเลยค่ะวันนี้นะคะพ่อเลินพร้อมมากเลย เตรียมตัวแล้วนะคะนุ่งผ้าขาวม้าแล้วเตรียมตัวลงอ่างวะซาน
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
พุ่น เฮ้ย
หล่นทางพี่น้อง
<laughs> สร้างมันใหญ่กว่าอ่างก็บ่ว่าอ่างมันใหญ่กว่าสร้าง <laughs> พอพูดเอ้ย เออ เออเออ
เออ
เออ
เอาก็รุ่ล่วงไปด้วยดีนะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม
แพ้คือแพ้
แพ้คือแพ้ แพ้เป็นเอ่อแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
ชนะเป็นดาว
ฮะ
ชนะเป็นดาว
ชนะเป็นดาวเหรอ
แพ้เป็นพระชนะเป็นดาว
โอ้
เอฟ ซี บอกอย่างนั้น
ว้า เอ้า
โอ้นางโชว์บักยางรอเลยบัดนี้
ไป
กะละมังโยกเดียงเลยอะ
ลูกไปเอารถมามาใส่
ไปไปไปเดี๋ยวเอา
เดียงดังเดียงดังเดียงเด้อเดียงดัง
บ่ต้องดอกผู้เฒ่าเดี๋ยวเขาไปส่งให้อย่าไปยากไปนั่นเดี๋ยวเขาไปส่งให้
เกรงใจเขา
พอเป็นอย่าง
มาเป็นมาเป็นยังมาเป็นยัง มาลงมาลงมาลง
ไอ้เจ๊กบ่ได้ว่า
มวนบ่อ้วน
มันได้ยินเลย
ได้เล่นน้ำน้ำพอฮะอ้วน
เวลาว่าอืม
มาลงมาลง
ปลาใหม่
เฮ้ยอะเฮ้ยอะ
เออหาอะไรก็บ่เห็น มาลง โยนลงโยนลงเลยแล้ว เฮ้ย
เออเออ
โอ้บังคาร
เต็มอ่างเลยอะอ้วนเฮ้ยอ้วน
มาลง
เต็มอ่างอะไรเนี่ย
อีกปีหน้านี่เขาบ่ได้ดอกเนาะ
อ่างมันน้อยกว่าสร้าง
แม่น
เต็มอึงลึงเลยติเนาะ
แล้ว
มาลงมาลงจะไปนั่งคือพออะไรจะไหนจะไปนั่ง
นางคือพอเตยตุยนะ
อย่าไปนั่งห่วย
ว่า
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้มาลง มาลงมาลงกันดี
สิไปนางคือพอได้จังได
มันพอแตกแท้ๆแต่
มันนั่งบ่ได้มันจะแตกไว้น้อง
ลูก อ่าลาลาลาพอพอกลับกลับมั่ง
อย่านั่งอย่านั่ง อย่านั่งอย่านั่งมาลง
<laughs> อ่อนพอแล้วอ่อนพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะจะไปจับไปสั่นนะ ก็เราเพิ่งถึง มาลง
หืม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 
มาลงกันดีมาลงเอาพอไปยังเอา
ของอ่างมาแล้วค่ะของอ่างมาแล้ว
ไปไต่ไปไต่โอ้เตะดาบแล้วเออ สาออกแล้ว เออเออ เออ เออ เครียดเหตุพอแล้วเอออย่างละพี่ปี พี่ปีกับพ่อพี่ปีบ้าเนี่ยเอาเอาโอ้ยเห็นน้องหาวเห็นน้องหาว นึกว่าน้องเป็นอะไรนะคะโอ้ยพี่ปีเฮา ห่วงน้องห่วงน้อง เอ้ยเนาะ
ไปพอแล้ว
ป๊าดน้ำล้นออกมาหมดดาวว่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสะให้เองว่าสันน้ำนี่ ผมเทออกให้เองว่าสัน เออ เพี่ย
พอแล้ว
ไหลมาอยู่พี่หมดน้ำมา
เดี๋ยวพี่ก็ได้เอาดอก
โอ้ องค์ลูกแล้วหวาน
แม่คนแล้ว
เออ
ดูสภาพนะคะ
ล้างอ่างให้พอเลยอ่ะคักอีหลีวะ
โมลากใจกับมึง
เออองค์ลูกเลยพี่น้องเลย
ปาดน้ำเกือบหมดอ่างอีหลี น้ำเกือบหมดอ่าง
เดี๋ยวมัดอ้างแล้ว
ไอ้ที่มันมา
สะน้ำออกเกือบเบิด
น่ารักนะ น่ารัก หน้ามืออ้างแฉกระจางน่ารัก
น่ารัก
ฉันไม่ผิด
ลูกฉันไม่ผิด
แอน
มวนบ่อ้วนปาด
ที่ที่แบบไปเล่นอยู่แต่หมู่บ้านด้วยกันเขียนพอแต่แม่น้ำขังอยู่หนังเนี่ยมันก็ลง
ตัวดำปึ๊ดเลยบัดนี้ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอยากลงอีก อยากลงอีก
พอแล้วพอแล้วคลิปเมื่อวานยังยังยังไม่จบนะเมื่อวาน
อยากลงอีกอยากลงอีกครับ
คลิปเมื่อวานยังผมลงยังไม่จบนะครับสุดยอดเดี๋ยวผมก็ลงเดี๋ยวจบไลฟ์สดนี้ก่อน
อยากลงอีกครับอยากลงอีกครับ
เดี๋ยวผมลงให้ดู
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเอออ้วนว่าพอพอพอ
โอ้ว่ามาแต่เจริญถอดโกงยี่ตัวนี้บ่ถอดโกงยี่ตัว
พอทั่วเจ้าเห็นของ